สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผม ผมก็มานำเอาหุ่นจาก Transformers Super Link นะครับผมอีกแบบนะครับ เพื่อจะมาเล่นรวมร่างต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันมาทุกคลิปนะครับ นี่นะครับ ผมก็เลยมีกำลังใจที่จะหาหุ่นแปลกๆ มารีวิวให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าครั้งนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ Transformers Super Link นะครับ จะมาเล่นรวมร่างให้ชมนะครับผมนะฮะแต่ว่ามาดูหุ่นตัวนี้ก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้นะครับหุ่นตัวนี้ก็จะชื่อว่าเอ่อในชื่อของเรื่อง Super Link นะครับก็ชื่อโรดิมัสนะครับโรดิมัสนะครับเป็นตัวสีแดงๆนะครับคล้ายๆเป็นรถ รถพ่วงรถรถรถเอ่อที่ว่ารถหัวลากนะครับผมนะฮะมาดูหน้าปกเขานะครับผมหน้าปกก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วเขียนว่า Transform Max นะครับเอ่อ Super On นะครับผมด้านข้างก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีตรงนี้มาให้นะครับเป็นคู่มือนะครับผมนอกนั้นก็จะเหมือนกับเอ่อหุ่นแพ็คที่แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้ก็เขียนว่า Transformer Super Transformer เอ้ย Transform Max Super On เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับมาดูด้านหลังแพ็คครับ ด้านหลังแพ็คก็จะเหมือนกับคราวที่แล้วนะครับผมก็จะมีหุ่นต่างๆนะครับ อันนี้ครับผมนี่ออติมัสพามนะหรือ Grand Convoy นะครับ อันนี้ก็ก็จะชื่อว่า Rodimus Convoy นะครับผมอ่าอันนี้แต่นี้อันนี้เขาชื่อว่าโทดิมัสก็จะแปลกๆดีนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นของก๊อปจากประเทศจีนนะครับผมหน้าหลังแพ็คก็จะเหมือนกันหมดนะครับ เป็นแบบนี้เองนะครับผมซึ่งเออครั้งที่แล้วก็ได้รีวิวให้ชมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวนี้กันดีกว่านะครับผมนะฮะว่าเขาจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ตัดเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าครั้งนี้เล่นรวมร่างครับเล่นรวมร่างมันจะเล่นยากหน่อยนะครับผมเนี่ยยิ่งเป็นของก๊อปจากประเทศจีนนี่ผมละกลัวหักกลัวพังมากเลยครับ ยิ่งเก็บไว้เก่านานนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับผม พลาสติกก็อาจจะมีคับมีหลวมมานะครับผม จะเป็นแบบนี้ผมวัดขนาดสูงให้ดูก่อนดีกว่านะครับ ขนาดไหนเอ่ย ความสูงเขาอยู่ที่ประมาณสักสิบห้าเซนนะครับผมสิบห้าเซนนะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสักสิบสาม สิบสี่เซนนะครับผมนี่ สิบสามเซนสิบสี่เซนนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ นี้ด้านหลังครับก็จะเป็นแบบนี้ ผมว่าก็ใช้ได้นะครับ พลาสติกก็ค่อนข้างจะเออใช้ได้เออ อันนี้คงจะเป็นขาให้ยืนตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับเขาก็จะติดติดฝืดๆนะครับ บางอันก็หมุนได้บางอันก็ครับวิธีเล่นของก๊อปพวกนี้นะครับ ควรจะมีนี่นะครับ นี่ไขควงสักอันนะครับ เพื่อว่าตัวไหนมันคับนะเราก็ปรับให้มันอ่อนนะครับ แล้วก็พับมานะครับ ผมอย่างเงี้ยฮะอย่าเราไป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 เล่นแบบฝืนมันนะครับ หักเลยนะครับ ผมนี่นี่ก็ยืนได้แล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูใกล้ๆกันนะครับผมนะฮะอันนี้ก็มีอาวุธปืนให้หนึ่งกระบอก ครับแกะออกมาก่อนครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันดีกว่านะครับปรับภาพสักหน่อยนะครับผม ก็ปรับภาพให้ชัดๆนะครับผมจะได้ดูชัดๆนะครับอ่ะต่อไปก็มาดูคู่มือกันครับผมอันนี้เป็นคู่มือที่เขาแถมให้นะครับนี่ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้โหสิบสอง สิบสามขั้นตอนนะครับกว่าจะแปลงร่างได้ก็คงจะยากนะครับแปลงร่างจากเอ่อหุ่นเป็นรถนะครับเอ่อรถเป็นหุ่นนะครับผมอันนี้นะครับแปลงร่างยากนิดนึงนะครับส่วนด้านหลังแพ็คไอ้ด้านหลังคู่มือนะครับอืมเขาจะบอกการรวมร่างของอีกตัวนึงนะครับไม่ได้รวมร่างกับออติมัสพามนะครับผมเพราะว่าดูหน้าตาไม่ใช่แน่นอนนะครับไม่ได้ใช่แกนคอนวอยนะครับผมเนี่ยฮะนะก็จะเป็นการรวมร่างอีกอีกตัวหนึ่งนะครับผม Super Link เขาก็เล่นรวมร่างได้หลายแบบนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาดูการเล่นรวมร่างกับออติมัสพามหรือแกนคอนวอยก่อนนะครับผม มาดูตัวหุ่นกันดีกว่าครับนี่นะครับซึ่งให้วัดไปแล้วนะครับส่วนสูงนะครับรายละเอียดเขาก็สวยงามมากครับผมหน้าตานี่คมกริบเลยครับผมมีลายสกรีนนะครับอันนี้เป็นลายสกรีนนะครับมีสีทองนะครับผม ด้านหน้าเขาเป็นแบบนี้ด้านหลังก็โหมีตัวน็อตเยอะแยะหมดเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับมือนี่แน่นอนครับขยับหมุนได้นะครับนี่ขยับไปหน้าไปหลังได้แต่หมุนตรงนี้ไม่ได้หมุนแขนตรงนี้ได้นะครับแน่นอนครับเป็นบอลจอยนะครับตรงขานี่ก็ขยับอย่างนี้ได้นะครับผมแต่ว่าหมุนไม่ได้หมุนไม่ได้นะครับผมตรงเท้านี่ก็คงขยับขึ้นลงได้นะครับนี่ขยับขึ้นลงได้แค่นี้นะครับผมนี่ก็หมุนได้นี่ก็พับได้นะครับนี่ก็เข่าก็ตรงนี้ยืดดอกได้ นะฮะ นี่ กับ action ก็ปกตินะครับมีวุธปืนก็คงจะถือได้นะครับก็จับถือไปอย่างนี้ครับผมนี่แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ อืมหุ่น Knockoff เล่นได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วครับผมนะฮะ จัดท่าจัดทางได้นะครับ ก็อืมแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าว่าตรงไหนครับอย่าไปฝืนนะครับผมหักเลยนะครับผมพวกนี้นะครับยิงของเก่าเก็บนะครับผม ก็โอเคครับ ยืนมั่นคงนะเพราะว่าขาเขาใหญ่นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นแปลงร่างเป็นรถดีกว่านะครับผมนะฮะ แปลงร่างเป็นรถกันนะครับถอยรถออกกันนะครับ เออในคู่มือเขาก็บอกว่าสิบสามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองแปลงดูนะครับผมก็คงจะตามระเบียบนะครับพับหัวลงมาก่อนนะครับส่วนหัวนี่นะฮะแล้วก็คงเอาล้อนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับล้อนี้เข้าไป เพราะว่าจะอยู่คงอยู่แบบนี้มั้งฮะนี่ก็หัวก็ คงจะล็อกตรงล้อเลยนะครับผมนะฮะ ซึ่งการแปลงร่างแน่นอนครับผมว่าเด็กๆเล่นไม่ได้หรอกครับยากครับผมนะฮะ ก็พยายามจะเข้ามาแบบนี้ ส่วนมือนี่นะครับก็คงจะเอาลงนี้ก่อนแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็คงหมุนได้แล้วก็เปิดฝาด้านข้างนะครับแล้วก็หมุนพับเก็บพับมือเก็บเข้าไปนะครับ นี่ฮะแล้วก็เอาไปต่อรูตรงนี้ ลองหมุนดูนะครับ อาจจะมีการติดบ้าง นะฮะนี่ยืดขานะครับผมแล้วก็สไลด์เข้าไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ติด แค่นี้ครับนี่ก็ได้ส่วนข้างแล้วครับอีกข้างหนึ่งก็คงทำเหมือนกันนะครับผม อีกข้างหนึ่งก็เอาขาลงมา อ่ะ นี่ก็พับไปข้างหลัง นิดนึงแล้วก็เปิดฝาตรงนี้มือหมุนก่อนครับ หมุนเก็บ เปิดฝาข้างบนนะครับหมุนเก็บ ก็จะติดติดหน่อยนะครับผม แน่นอนนะครับของก๊อปก็เป็นแบบนี้นะครับ ดันไปข้างหลังนะครับแล้วก็มือติดรู ก็ต่อไปก็เอาหัวลงนะครับผมเอาหัวลงมาด้านล่างเลยครับนะฮะหัวลงไว้ก่อนด้านล่างเลยเพราะว่าเราก็พับตรงนี้ขึ้นหมุนขาขึ้นมาหน่อยนะครับอืมแบบนี้นะฮะนี่หัวก็จะอยู่แบบนี้ นะครับปึ๊บแต่แล้วเราก็ติด ข้างหลังก็ไปเงี้ยฮะ กดเข้าไปตรงนี้ก็เสร็จแล้วครับ มันก็จะเป็นตัวล็อก ก็จะแข็งๆนะครับมันหนืดๆนะครับผมนะแค่นี้เองครับตรงนี้เราก็หมุน ปึ๊บติด นี่นี่ก็เสร็จแล้วครับนี่มาดูส่วนหน้านะครับก็พับขาขึ้น นะฮะนี่ก็เอาลงครับ พับเงี้ยฮะ นี่ก็ปึ๊บหมุน ครับพับขาขึ้นไปเลยครับ หมุน ก็ตรงนี้ก็เก็บตรงนี้ขาก็เก็บ นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับหัวรถนะฮะนี่หัวรถนะฮะค่อยๆหมุนทั้งสองข้างนะครับปึ๊บอันนี้ก็เก็บ ครับก็เนี่ยครับเป็นร่างรถแล้วครับก็ผมว่ายากนะครับผมเด็กๆก็คงเล่นไม่ได้แล้วครับ เป็นแบบนี้เองนะครับร่างรถนะครับผม ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหลังนะครับ ด้านบนก็เป็นแบบนี้ครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับร่างรถนะครับ ส่วนอาวุธปืนนะครับผมอาวุธปืนก็ให้เสียบตรงด้านหลังตรงนี้อย่างนี้นะครับผมต้องหารูเสียบนะครับมีไหมเอ่ย อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่เสียบตรงนี้นะครับผม ก็คงประมาณนี้นะครับนี่ อาวุธปืนก็คงเก็บอย่างนี้นะครับ อืมเป็นแบบนี้เองนะครับผมอ่าหรือไม่ก็เอาหันหลังไปอย่างนี้ก็ได้นะครับผมว่าหันหลังจะเท่กว่านะครับผมนะฮะนี่แบบนี้นะครับนี่ฮะ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม อืมฮะความยาวของตัวรถนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสักสิบสี่เซนนะครับผมสิบสี่เซนนะครับผมความสูงก็อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดเซนนะครับผมเจ็ดเซน อ่าได้แล้วครับเอ่อ Rodimus นะฮะ Rodimus นะฮะ Rodimus Convoy นะครับผมเล่นได้ปกตินะครับอืม อืม ต่อไป เดี๋ยว เรามาเล่นเอ่อ รวมร่างกันบ้างดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวมา ต้องแกะออกให้หมดก่อนนะครับแล้วก็มาเล่นรวมร่างก็ได้นะครับผม การเล่นรวมร่างนะครับผมแต่ว่าการเล่นรวมร่างเนี่ยจะยากมากๆเลยนะครับผมมาในคู่มือของเขานะครับก็จะไม่มีบอกวิธีเอ่อการเอ่อรวมร่างที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าส่วนนี้เขาจะแปลงเป็นช่วงบนนะเจ้าออติมัสพามนะครับหรือแกนคอนวอยจะแปลงเป็นช่วงบนของตัวหุ่นนะครับผมนะส่วนเจ้าโรดิมัสนะครับเนี่ยเขาไม่มีวิธีบอกนะครับว่าจะให้แปลงเป็นช่วงล่างแปลงแบบไหนยังไงนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้เองนะครับการแปลงร่างเป็นหุ่นเป็นรถส่วนตรงนี้เขาจะแปลงเป็นส่วนบนของอีกตัวหนึ่งนะครับผมเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะอันนี้ไม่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 ใช่ออติมัสพามนะครับนะเป็นส่วนบนนะฮะอันนี้ก็เลยจะแปลงยากนะครับผมนะแต่เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับแล้วก็แปลงให้ชมเลยนะครับว่าเขาสามารถรวมร่างกันได้แบบไหนยังไงนะครับ ก็เออ แปลงร่างเป็นรวมร่างก็จะได้หุ่นประมาณนี้นะครับซึ่งดูแล้วค่อนข้างจะลุงลังนิดนะครับผมนะก็มันก็จะเป็นหุ่นสองตัวรวมร่างนะในสาย Super Link นะครับก็ยากพอสมควรนะครับเด็กๆเล่นไม่ได้แล้วครับผมนะฮะก็จะเป็นแค่นี้เองนะครับหัวก็ตรงนี้ก็จะติดแบบนี้นะครับ ขาตรงนี้เดี๋ยวเรามาดู รอบๆตัวชัดๆดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เรียบร้อยไปนะครับก็ได้ดูรอบๆตัวหุ่น Super Link นะครับสองตัวเอ่อลิงก์กันนะครับระหว่าง Grand Convoy กับ Rodimus นะครับ Convoy นะครับรวมร่างกันอีกตัวหนึ่งก็เป็นช่วงบนอีกตัวเป็นช่วงล่างนะครับผมก็แปลกดีนะครับของเล่นแบบนี้นะครับผมก็เลยนำมารีวิวให้ชมนะครับนี่แล้วก็ลูกเล่นสุดท้ายนะครับปืนของเขานะครับนี่นะครับเนี่ยฮะเขาก็สามารถที่จะมีลูกเล่นให้ยิงได้นะครับตรงนี้นะครับรวมกันแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ครับก็ยิงได้เห็นไหมครับนี่ก็เป็นแบบนี้นี่ลูกเล่นสุดท้ายของเขาครับก็ใส่ไปนะครับแล้วก็ยิงปุ้งก็ออกมาแล้วครับนะครับ คลิปนี้ก็ได้ดูไปแล้วนะครับผมเออของเล่นแปลกๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนะครับมารีวิวให้ชมนะครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันมานะครับผมผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ